เมตานิวขอบสอบทุกข่าวเท่าเลยเนาะแยแป่าป้าสามสามเล่สามาแล้วคือคือจริงต้องบอกว่าท้องเนี้ยตั <Elena> ้งใจจะท้องเป็นท้องสุดท้ายแล้วเพราะว่าก็ก็เหมือนเราก็อายุ3-6แล้วภรรยาก็สามสายก็เลยคิดว่าอยากจะมีแฟน ต่นี้พอใส่แปดไปปึ๊บเนี่ยมันนันมีใบหนึ่งแตกเป็นแปดแท้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเป็นแปดแท้คู่หนึ่งแล้วก็แฝดเทียมใบหนึ่งคือตั้งใจทำเพราะว่าเพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเรื่องไข่ไข่น้อยด้วยแล้วก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆี่เชพี่เชนทราบว่ารู้เป็นสามคนตอนไหนครับทราบตอนประมาณเดือนครึ่งอายุคันประมาณเดือนครึ่งคือตอนนั้นเนี่ยคิดว่าติดแค่ใบเดียวเพราะว่าภรรยาเขามีภาวะไม่ไม่ปกติในเรื่องฮอร์โมน แต่ทีนี้เนี่ยอพอสอดส่องเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นว่าหมอตาค้างเลยบอกอุ้ยงานช้างละสามใบเลยถ่ายรูปหมู่ทิ้งไว้สักรู่นหนึ่งเน่้รู้เึกนใครมก็จริงจริงตกใจครับแต่ก็ดีใจเพราะว่าจําได้ว่าก่อนจะวางไม้เนี่ยเราเคยให้สัมภาษณ์รายการบันเทิงว่าเราอยากมีรูกสักห้าคนวันนี้เหมือนสมพรปานเลยครับแต่ถ้าคนตอนนี้มันเป็นกี่เดือนแล้วครับตอนนี้ในตอนนี้ประมาณ7เดือนแล้วครับคันเจ็ดเดือนล้วคุณพี่เก็บความลับไปนานมากใช่คือของจะมีสินแสส่วนตัวเขาก็ จะบอกบอกวันที่วันที่พร้อมได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วเยเลยครับคือคือตั้งแต่5เดือนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแล้วแล้วก็เดินน้อยกินข้าวบนห้องนอนคือว่นอนนิ่งๆเลยนอนนิ่งๆนี่ก็กล่าวว่าประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะแอดมิดนะครับเพื่อไปสแตนด์บายเจมนิ่นอนิ่งๆมากี่เดือนแล้วเอออ้รวม2เดือนได้แล้วครับักตอนนี้ตอนนี้เป็นโควิดไหนครับีรัตอนนี้จริงๆก็เราก็หาหมอทุกอาทิตย์นะก็พาเขานั่งรถเข็นแล้วก็ไปไปตรว ปวดคันท,ทุกอาทิตย์<ด>ก็ปกติดีทุกอย่าง,ง<อ>ครับใจสู้ไหมครับในการ,ราดูแลใจสู้แต่ก็ คือเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอ่ะแล้วยิ่งแฝดสามเนี่ยคือแบบทั้งฮอร์โมนทั้งอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาเต็มที่ครับเป็นไงบ้างครับกับว่าทีตัรู้เพศดีใจครับก็ตั้งใจทํางานมากขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ขยันออกทีวีเยอะขึ้นพี่นี้เราตื่นเต้นไหมอะไรเรู้รู้เพศครับก็เป็นเป็นชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งครับก็จริงๆสเปซอ่ะเขาจะรอบอกชื่อ แต่ว่าเขาหลับไปแล้วก็เลยเอาขึ้นรถไปแล้วอ่ก็เ้าชวยตั้งชื่อให้้นางเรื่องเพศเนี่ยเป็นความบังเอิญไหมคะหรือว่าเราก็เลือกให้เป็นเราเราเราใส่เป็นชายใบหนึ่งแล้วก็หญิงใบหนึ่งจริงๆเป็นไข่ที่เก็บมาตั้งแต่เขาสาวๆอ่ะตั้งแต่ครับแก็เลยบังเอิญว่าได้เป็นอย่างนี้ใช่ครับไม่ใช่ครับทุกคขาดีสักดูเลยห้าคนเพ้แค่ละแม่ดูแล้วครับไม่ใช่เราไม่ได้จะแบบว่าเป็นแพศของหนักอะไร ค่อยแท้ท้องครับรอบนี้การดูแลมันยากไหมพี่เชนการดูแลมันยากไหมเพราะต้องพร้อมสามคนก็ต้องบอกว่าท้องนี้ดูแลยากที่สุดครับคือคือเรื่องการกินข้าวด้วยเรื่องวิตามินเรื่องอะไรย่างนี้ด้วยอะไรกันไอ้คนตะวันนะคนพอหรือยังคะพอแล้วแลวเมื่อ เรียบร้อยเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าห้องทำหมันเลยทำเองเลยองเลย่ครับหรอครับก็ทำใจได้ครับแต่แต่ว่ารู้สึกว่าตองแบบว่าของดีนะฮะเพราะได้มาถึง3คนเลยก็ดีใจครับก็รู้สึกว่ามันมันเกินฝันเนี่ยคือชีวิตเราตั้งแต่ขอแต่งงานกับภรรยาที่ร้านตรงนี้เนาะมันก็ผ่านมาได้ได้เกือบสิบปีอะได้ห้าปีก็มีความสุขทุกอย่างครับขอเตือนกรับ ขนาดน้ำยาแรงค่ะน้ำยาแรงน้ำยาแรงครับจริงๆใช่ไหมครับอันนี้ไม่ให้ข่าวดีกว่าแต่ว่าเตรียมห้องเตรียมห้องอะไรให้น้องหมดแล้วก็เตรียมให้เรียบร้อยคือคืออันนี้มันเป็นเคสเคสพิเศษที่โรงพยาบาลเขาจะเตรียมสแตาบายไว้ให้ครัะกอบกันห้าคนแล้วจะทำในท่ากันก็จริงจริงก็เหมือนว่าเราก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นมากกว่าทีนี้พอเราต้องเลี้ยงลูกห้าคนเนี่ยวเราก็เหมือนว่า เราเริ่มวางแผนธุรกิจได้ยาวขึ้นแล้วลูกลูกลูกที่กำลังจะเกิดเสริมหนุนดวงเรายังไรบ้างโอ้จริงๆถ้าในเรื่องสายมูก็มันมันหนุนอยู่แล้วด้วยด้วยดาวด้วยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแสดงว่าวางวางไว้หมดแล้ววันเดือนปีคือรังไมหมดไม่ไม่เชิงวางแต่ว่าบังเอิญมากกว่าพอพอไปดูตามที่แบบเราเราเชื่อเนี่ยเขาก็เหมือนว่าาดวงหนุนดวงอะไรเงี้ยก็เกด้ตำรวจทอดจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณต้นต้นพฤศจิกาถ้าถ้าไปถึงนะแต่ถ้าไม่ ึก็แล้วแต่เขาจะมาอะไรกันอันนี้คือเรื่องที่เราไปดูไว้เรื่องตามความเป็นไปได้ด้วยด้วยแฟด้วยแฟดสาบแต่ว่าน่าจะประมาณต้นพฤศจิกาผ่านแน่นอนครับโอเคโอเคโอเค